ตาแดงมาแบบ เป็นองค์เลย
อืม
ทีนี้ก็ตกใจตื่น แต่วัน วันที่ ที่ฝันน่ะ ฝนตกแรงมาก ตกแรงทั้งฟ้าทั้งฝนแบบตกมาแบบเหมือนฟ้าถล่มอะ
ค่ะ
เออ ไฟดับอีกต่างหาก
อืม ค่ะ
ไฟดับแล้วบัดนี้
เพื่อน
อากาศมันเย็น แต่ก็เป็นกุฏิอันเล็ก ๆ อะเนาะ
ฮะ
ที่ ที่นอน ไอ้เจ้านี่ก็กลัวก็นอนหลับ
เสียงอีสาน อือฮึ
ก็นอนบ่หลับ
เอาเขต
มันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ เราได้ยินเสียงสวดมนต์
มีสาวน้อยแต่รัตนศิลป์
อืม
แต่ ป แต่ท่านสวดคน
เอานี่
คนเดียวองค์เดียว
ค่ะเสียงดังไหมคะ
เสียงก็ค่อย ๆ ประมาณนี้
ก็บอกไป
แต่จับใจความไม่ได้
ไปไหวเนาะ
บางทีก็ไปดังอยู่ตรงนั้น บางทีก็ไปดังอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็คิดว่าพระอาจารย์ท่านลุกมาสวดมนต์
อืม
ทีนี้ไฟมันดับเราก็เปิด เปิดประตูออกไป
เดี๋ยว
ไปชะโงกดูว่าท่านจุดเทียนสวดมนต์หรือเปล่า
อืมเดี๋ยวแต่ท่านไม่ทำอะไร
ไม่ ไม่ทำ แต่ที่เสียงสวดมนต์ได้ยินนี่คือได้ยินกับหูเราเลยอะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็สงสัย ก็ไปถามพระอาจารย์ พระอาจารย์เมื่อคืนได้สวดมนต์ไหม
คนคุย
มันก็ดึกแล้วเนาะ
ค่ะ
ประมาณเที่ยงคืนน่ะ เพื่อนบอกว่า บ่ บ่ได้สวด อ้าว คือได้ยินเสียงสวดมนต์ เสียงคล้าย ๆ พระอาจารย์น่ะ แต่เสียงแบบทุ้ม ๆ กังวาน ๆ นะ ลุกมากเลย เมื่อคืนนอนที่นี่นะคะ
อ๋อมาถึงแต่เมื่อคืน
ค่ะ แล้วก็ฝันดีมาก ไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนเลย
ฝันว่ายังไงเนาะคะ
ฝันว่าไปในโพรง โพรงก็จะมีดิน แล้วมีลูกแก้วอยู่ในนั้นเต็มหมดเลย มีสีขาว สีรุ้ง แล้วก็จะมีเหมือนกบ กบจำศีลน่ะค่ะ กบจำศีลเขานั่งเฝ้าลูกแก้วอยู่ แล้วก็เอามือไปล้วงเอาลูกแก้วได้หลายลูกเลย ตื่นขึ้นมาดีใจมาก เช้าพอดี
อืม อ๋อฝันคอนสิแจ้งตัวนี้
แม่น
ฝันสั้นๆเนาะค่ะ
ค่ะ ฝันสั้น ๆ ปกติสิฝันบ่เคยแบบจำได้ดอก แต่ว่าเมื่อคืนมานอนอยู่ใต้กุฏิพระอาจารย์ไหมค่ะ เรือนไม้น่ะแหม
อ๋อ ค่ะ
เออ ฝนตกหมดคืนเลยตีสอง
อืมฝนตกทั้งคืนเลย
ฝนตกทั้งคืนก็คือว่านี่ก็คือว่าฝันดีอยู่เนาะค่ะเนาะ
แม่น ฝันดี บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
อ๋อบ่เคยฝันจักเทื่อแบบนี้ครั้งแรกเทื่อแรก
จ้ะ ค่ะ เทื่อแรกฝันเห็นแบบชัดเจนมากเลย มี คันฝันเห็นลูกแก้วนี่มีศูนย์เด้อ
ค่ะ
ศูนย์
มาแน่ ๆ ศูนย์
จักลูกค่ะจักลูก
อุ๊ย หลายลูกเด้อเมื่อคืน
โอ้หลายลูก
ศูนย์น่ะ ศูนย์ศูนย์นั่นน่ะ ศูนย์ศูนย์
เอ่อ
หลายอย่างมันเยอะ
จับใส่เอาอะ ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ได้หมด
ศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์ห้า
จ้ะ
ศูนย์ศูนย์
จ้ะ
แล้วที่ชอบนะคะ
ชอบ ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ชอบศูนย์เก้าศูนย์สาม
จ้ะ ชอบ ศูนย์สาม
ศูนย์สามนะคะความฝันของ
ทุกงวดเลยจ้ะ
ได้ได้มาสี่งวดติดแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้นี่
อ่า พระอาจารย์บอกถูก สี่ งวดติด
อืม
อ่า งวด งวดที่ผ่านมาท่านก็บอก เจ็ดสาม
อืม
อืม
แล้วงวดนี้ท่านบอกหรือยังคะ
ยังจ้ะ เพิ่นวัดวัดเพิ่นสิอยู่ติดกับคำชะโนด เพิ่นก็มีเป็นอ่าสายพญานาคแบบนี้แหละ วัดเพิ่นจะมีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา จ้ะ เพิ่นสิขึ้นอยู่เทิง อ่าเป็นก้อนเมฆไหมคะ เป็นก้อนเมฆเพิ่นพายสิเป็นตัวเลขเลย
อืม ค่ะอืม
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ที่ที่บอกว่าเข้ามาสี่งวดนี่เลขสามตัวหรือสองตัว
สองตัวจ้ะ จ้ะ
บอกตรงๆเลย
ก็เพิ่นสิมีเพิ่นก็บอกบอกเป็นรหัส เฮาก็จับใส่เอา
อ๋อเป็นรหัส
แต่ว่าเข้าทุกงวด เพิ่นบอกสามตัวแต่จะเข้าแค่สองตัว สมมติว่าเพิ่นให้มาหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามใช่ไหมเฮาก็จับใส่เอาหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดจังซี้แหม
จ้ะ
อืมเพิ่นสิออกแบบนี้เดะเพิ่นบ่ได้ให้สามตัวตรง
อืม
แม่นจ้ะ ก็ไปนอนอยู่วัดเพิ่นเป็นเดือนเลยไปจำศีล แล้วบัดนี้ก็ฝันถูกเลขถูกหวยลาวถูกทุกทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์
แม่นจ้ะอยู่
อืม
แต่บ่เคยบอกไผเด้อ
โอ้บ่เคยบอกไผ
พระอาจารย์ปรีชาเพิ่นอยู่ บ้านดุงไหมค่ะติดกับวัดคำชะโนด
อ๋อบ้านดุง
อยู่บ้านกมลศิลป์
บ้านกมลศิลป์บ้านดุง
แม่นบ้านดุง
อุดร อุดร
เพิ่นสิอยู่บริเวณรอบนั้น หวยลาวหวยใหญ่
เมื่อกี้พี่รำไปแล้วใช่ไหมคะ
รำไปแล้วเมื่อกี้นี่
เป็นร่าง
สายสาย
พี่เหรอคะ พี่ไม่ได้เป็นร่างทรงแต่พี่เป็น
สายพญา
สายยานแม่ย่า
สายยาน
จ้ะ
เส้นทางชีวิตเดินรำตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับที่ที่
เออห้าสิบห้าสิบปี
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับตอน
ตั้งแต่อายุห้าสิบตอนนี้ห้าสิบห้าแล้วค่ะ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นถึงได้เดินทางสายนี้ครับ
ตอนนั้นก็ขายอาหารตามสั่ง ขายแล้วก็ขายดีแล้วแล้วทีนี้ก็ป่วยป่วยบ่อย
อืม
ป่วยบ่อยก็ ก็เลยก็เลยเซาขาย บัดนี้ก็เลยฝัน ฝันว่ามีผู้ชายชุดขาวมาหา มายืนอยู่ตรงข้างๆเพิ่นก็บอกแต่ว่าถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วครับ
เป็นเสียงพูดแบบกังวานกังวานหน่อย แล้วเพิ่นก็ไปเพิ่นพูดแค่นี้แหละ ไอ้เราก็ ทีนี้เราก็ตกใจตื่นขึ้นมาแล้วก็ว่า ถึงเวลาอิหยังน้อ เออก็บ่เข้าใจ
ครับ
จ้ะ
อันนี้ก็ฝันอีกฝันเห็นลูกแก้วฝันลูกแก้วลูกใหญ่ๆลอยมาลอยปุ๊บลอยเข้าหน้าผากเราเลยปุ๊บ แล้วขนหัวเราก็เฮาก็ลุกขึ้นจังซี่นะแล้วก็ตื่นขึ้น
อืม
ตื่นขึ้นแล้วทีนี้ก็เลย อยู่ๆมาบ่กี่เดือน ก็ได้ไปวัดหนึ่งอยู่แถวสารคามนะคะเป็นสายพญานาค แล้วพระอาจารย์ พอดีอยากได้ของมงคล เพิ่นก็ไม่พูดเพิ่นก็ไปเดินเอาลูกแก้วมาเหมือนในฝันเลย
อืม
อืมดีใจเห็นได้ลูกแก้วหน่วยส่ำนี้ เพิ่นก็ควักลูกแก้วมาให้เลย แล้วให้ไอ้ ไอ้ตัวเล็กลูกหนึ่ง แล้วก็ให้ทั้ง ทั้งแม่นี่ลูกหนึ่ง ตั้งแต่นั้นก็เดินทางสายนี้มาตลอด ก็ได้ไปรู้จักกับพระอาจารย์อยู่บ้านดุงนะคะ
โอ้
ค่ะ
อ๋อก็คือรำถวาย
ค่ะ
รำนี่เราฝึกเองหรือเป็นเอง
เอ่อ
ต้อง
เปิดเพลงแล้วก็รำได้เลย
รำได้เลยโดยเราไม่ต้องฝึกไม่ต้องไป
บ่ได้ฝึกจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ พอเรารำครั้งแรก ไอ้ตัวเล็กก็รำตามเลย นางก็รำมาตั้งแต่
อ๋อ
ห้า ขวบ
คือว่าเปิดเพลงขึ้นปุ๊บเป็นโดยอัตโนมัติ
จ้ะ เหมือนกับว่าเพิ่นรอเวลาอยู่แล้ว
เพราะว่า
ที่จะให้เราเดินมาทางสายนี้
ค่ะ ครับ
คน คน คนข้าง ๆ เขาก็ไอ้นี่เรานะ เขาหาว่าเราแบบ
บ้าอะไรประมาณ
เฮ้ยงมงายว่าซั้น
ครับอ๋อ
อืมงมงาย
แต่ถ้าเราไม่เดินสายนี้เราก็จะไม่สบาย
ใช่ ไม่สบาย
อืม
ป่วยเป็นโรงบาล เป็น บางทีเป็นตี หนึ่ง ตี สอง ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไร กลับบ้านได้
อืม
เป็นบ่อยค่ะ ที่ว่าป่วย เป็นบ่อยมาก
ครับแล้วทุกวัน
ตอนนั้นไม่รู้เรื่อง
ครับแล้วทุกวันนี้ชีวิตดีขึ้นเยอะไหมครับทุกวันนี้
ดีขึ้นเพราะว่าสวดมนต์ด้วยค่ะ ปฏิบัติธรรมด้วย
ปฏิบัติธรรม
เราเดินสายนี้เราต้องปฏิบัติธรรมด้วยนะ ว่าง ๆ เราก็ต้องไป เอ่อ ปฏิบัติธรรม ไปนอนวัด เราเป็นสายรำ เขาเรียกอะไร
สายมู
สายมู แต่เป็นสายบุญ
สายบุญนะครับสายพญานาค
เป็นนางรำที่ไม่นอน resort ถ้าจะไปรำวัดไหนก็จะไปนอนอยู่วัดนั้นเลย ตอนกลางคืนก็จะสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับภพภูมิตรงนั้นๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าเรามาทำอะไร เรามีหน้าที่อะไร ทีนี้ท่านก็จะติดตามเรา เพราะว่า เอ่อ เราไปที่ไหนเราก็จะไปสวดมนต์ แล้วก็แผ่บุญให้ท่าน
ครับแล้วน้องไข่มุกเป็นยังไงครับน้องไข่มุก
น้องไข่มุกเหรอคะ
จ้ะ
น้องไข่มุก
มีเซนส์มีเซนส์เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
น้องไข่มุกนี่ ตอนประมาณเขา เขา สอง ขวบ สาม ขวบเนี่ยเขาจะฝัน เขาฝันว่ามีพ่อปู่แม่ย่ามาพาเขาลงไปถ้ำ ทีนี้เราก็เลย โอ้ สงสัยพูดเพ้อเจ้อ ก็เลยแกล้งถามเขาว่า "พ่อปู่แต่งตัวยังไง?" เขาบอกถูกหมดเลยนะ
อืม
อืม
ครับ
เราบอก "แม่ย่าแต่งตัวยังไง?" เขา เขาก็พูดถูกหมดเลย เขาบอกลงไปใน ในถ้ำ ใน ในถ้ำมี มีสมบัติ มีทองเต็มเลยแม่ เขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
ปู่บอกว่า "อยากได้อันไหนเลือกเอาเลย" เขาว่าอย่างเงี้ย
ความฝันน้อง
อา ฝัน
ครับ
ฝันดู๋พร้อม นางสิมาเว้าให้ฟังตลอด
ค่ะ แล้วน้องเคยฝันได้เลขบ่
น้องเหรอ ส่วน ส่วนมากนางสิบอกว่า อ่า มีงวดหนึ่งนางให้ตรง ๆ เอออยู่
น้องบ่
ๆนางก็หยิบ หยิบมาให้เลย หยิบให้ แต่ว่าต้องตั้งจิตดี ๆ ห่าลางเที่ยกุมารก็มา
อืม
กุมารก็จะมา มา มาเทียมนาง
มาเทียมร่าง
จ้ะ
ทุกวันนี้ยังเทียมร่างอยู่ไหมหรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่จ้ะ
อ๋อ
เผลอๆเขาก็จะมา แต่ส่วนมากจะเป็นอยู่ที่บ้าน
ทำไมเนาะอยากจะเห็นเนาะต้องไปที่บ้านบ่เนี่ย
ขอย้ำตัวที่ชอบงวด
อ่ะ
ตัวเลขแม่นคือกันเนาะค่ะเนาะ
วันนี้สักครั้งนะครับ
ค่ะ
เลขที่ชอบงวดนี้อ่ะ
ตัวที่ชอบครับ
ศูนย์สามค่ะ ชอบมาก
ชอบมากเลยเนาะ
ค่ะ
เลขที่ชอบคือศูนย์สาม
ซื้ออะไรให้ให้ติดศูนย์น่ะ
ค่ะตรงก็เลขน้องนะคะเมื่อกี้น้องก็จับได้ศูนย์เจ็ดสามค่ะ
ที่อืม
แม่นค่ะ
เพราะว่าซื้องวดที่กี่เอองวดที่แล้วเขาบ่ออกเขาออกเขาออกเจ็ดสาม
ค่ะ
เจ็ดสามก็ได้อยู่ได้นิดหน่อย
จ้ะ
<laughs>
พี่คะที่ว่าพระท่านให้มาสี่งวดใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
จะได้วันไหนอีกเอ่ย
เออต้องเป็นช่วงใกล้ๆหวยจะออก หวยจะออกนี่ท่านจะถ่ายรูป แล้วก็แท็กมาทางพี่
อืม
ท่านจะส่งมา
ส่งให้
สี่งวด อยากติดตามตัวเลข
เมียน เดี๋ยววันที่เอ่อเท่าไหร่เนาะ
ต้องเอาเบอร์โทรไว้
เดือนหน้าสิบหกสิบเจ็ดก็จะไปล่ำอีกบ้านดุง
อืมบ้านดุง
เมนวัดเพิ่นน่ะล่ะ
อุดร
จ้ะ
อุดร
เมนจ้ะ ติด มันจะอยู่แถบๆเดียวกับคำชะโนดเลย
ชื่อวัดหยังเนาะตรงนั้น
เออ วัดหนอง หนองหน้าค่ำยางคำวราราม
โอ้วัดนอนคำยังคำวราราม
อืมติดถนนเลยแม่นบ่คะเนี่ย
บ้านกมลศิลป์
จ้ะ
อืม
อยู่คันเจ้าต้องตั้ง จี พี เอส ไปบ่ซั้นหลง ผู้ใดไปหลงหมด
จ้ะ
บ้านกมลศิลป์
<laughs> เออบ้านกมลศิลป์ต้องตั้ง จี พี เอส ไปบ้านกมลศิลป์
ค่ะ
จ้ะ
บ้านกมลศิลป์วัดกมลศิลป์
จ้ะ
ฮอดถึงที่เลย
เพราะว่าอัน
อุดร
สุว่าทางนี้ไปคำชะโนดแม่นบ่
ค่ะ
อันวัดเพิ่นสิเลี้ยวขวาแวมานี่
อื
แวเข้าไปแล้วมันสิเป็นวงกลมจั่งซี้
ม ค่ะ
แต่ว่าไปดู
ไปดู
จ้ะไปนอนเป็นเดือนก็มี
โอ้
ฝันลางเทื่อฝันเห็นพญานาคมาตาแดงจึ่งครึ่ง
อื
<laughs> อันแนวบ่
ม
อ๋อ
เคยเห็นก็เห็นน่ะนะ
บ่
<laughs> อืม
ของเท่ตอนนี้
สายยานค่ะ
ใช่จ้ะ ตรงนั้นก็จะมีเมืองบางบท มีเมืองพญานาค แล้วก็เมืองลับแลสามเมือง
มีสามเมืองบ่อ๋อ
อยู่เออซับซ้อนกันเลย ต้องต้องคนที่ไปสัมผัสอีหลีจั่งสิรู้
ถึงสิรู้เนาะ
อืม ไปนอนนึคืนคืนหนึ่งสองคืนนี่บ่รู้เรื่องนะ คืนที่สามคืนที่สี่เพิ่นสิมา
อืม
อืม ห่าลางคนนี่เห็นลูกแก้วลอยลงมาเลยนะ ลอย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 แล้วก็หล่นปุ๊กเลย เพิ่นสิมีศาลพ่อปู่แม่ย่าอยู่แถวนั้น แล้วก็สิมีหนองน้ำเมืองโบราณแถวนั้น ก๊อด
อืม
ก๊อดจักรจักรพรรดิแหม
จ้ะ
เลาก็ไป
รู้จักอยู่จ้ะ
อยู่หั้นประจำ
อืม
แล้วข้างล่างหนองน้ำนั่นก็สิเป็นเมืองเมืองโบราณ เป็นเป็นลานหินอย่างใหญ่เลย อ่า เกี่ยวพันกับเมืองขอมคือกัน
อืม
ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณมากๆ
นี่เนาะ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยจ้าสาธุสายานพญานาคกับ
เดี๋ยวว่างๆพรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะ
กับสาธุสาธุครับผม
จ้ะ ขอเบอร์